มะนาว แกนั่งพักก่อนก็ได้ ทำไมต้องยุ่งขนาดนั้นด้วย แกทำตัวเหมือนคนใช้คนหนึ่งเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
พี่อัง เขาก็คือคนรับใช้ของผม ผมจะสั่งอะไร เขาก็ต้องทำ
คนใช้งั้นเหรอ มะนาว กับข้าวพอแล้ว แกรีบมากินเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พวกพี่กินกันก่อนเลยเหลืออย่างสุดท้ายแล้ว
เรากินกันสามคนทำอะไรเยอะแยะ สิ้นเปลืองเปล่า
เสร็จแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว พี่อังคะ พี่อังก็รีบกินนะคะ
แกก็รีบมานั่งกินได้แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยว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 ไปตักข้าวให้ผมก่อน
ค่ะ
พี่อังครับ รีบกินเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ คิดซะว่าบ้านเนี้ยเป็นบ้านของพี่แล้วกัน
ช่วงนี้แกไม่ทำงานเหรอ
งานนั้นไม่ดีหรอกครับ
ทำไมถึงไม่ดีล่ะ ฉันได้ยินมาว่า งานของแกค่อนข้างมั่นคงเลยนะ แล้วอีกอย่างที่ทำงานนั้นอ่ะก็ใกล้บ้านแกด้วย ถ้าแกไม่ทำอะไรเลยอ่ะ แล้วแกกับน้องสาวฉันจะเอาอะไรกิน
ข้าวมาแล้วค่ะ
คุณรีบไปเอาน้ำให้ผมหน่อยดิ
ค่ะ น้ำมาแล้วค่ะ
นี่คุณทำไมซื่อบื้อแบบนี้ ดูดิ น้ำหกหมดเลย รีบนั่งกินข้าวได้แล้ว
ค่ะ
อัพ แต่แกอยู่บ้านเฉยๆ แกไม่ทำอะไรเลย คงไม่ดีมั้ง
พี่อังคะ เขาพยายามหางานอยู่ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเขาก็จะออกไปสัมภาษณ์งานแล้วค่ะ อ่ะ ที่รักคะ เดี๋ยวคุณคุยเป็นเพื่อนพี่อังก่อนนะคะ ฉันจะไปปอกผลไม้มาให้ค่ะ
มะนาว แกนั่งพักก่อนก็ได้ ทำไมต้องยุ่งขนาดนั้นด้วย แกทำตัวเหมือนคนใช้คนหนึ่งเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
พี่อัง เขาก็คือคนรับใช้ของผม ผมจะสั่งอะไร เขาก็ต้องทำ
คนใช้งั้นเหรอ
อ่ะคุณคะ คุณยังต้องไปสัมภาษณ์งานไม่ใช่เหรอคะ ถ้าคุณยังไม่รีบไปอ่ะ เดี๋ยวจะสายเอานะคะ
โอ้ย คุณจะมาเร่งผมทำไมเนี่ย
รีบไปเถอะค่ะ เดี๋ยวจะไปไม่ทันนะคะ คุณไปได้แล้ว
น่ารำคาญจริงๆเลย เออ คุณก็รีบเก็บ แล้วก็รีบทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยล่ะ เดี๋ยวตอนเย็นน่ะ เพื่อนเต๋าชวนไปกินข้าวด้วย คุณดูสภาพคุณสิ หน้าก็มัน ผมก็ทั้งมันทั้งเหม็น คุณก็อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยล่ะ ไม่ใช่แต่งตัวสภาพแบบนี้ออกไปนะ ผมอายเขา
ค่ะ พี่อังคะ
ครับ
กินผลไม้ก่อนนะคะ
จ้า มะนาว เมื่อกี้เขาบอกว่าคนที่ชื่อเต๋า เขาคนนั้นเป็นใครเหรอ
อ๋อ เป็นเพื่อนที่ชอบชวนไปดื่มเหล้าค่ะ
เขายังออกไปดื่มเหล้าอีกเหรอ
ช่างเถอะค่ะ พี่อังคะ หนูเหมือนคนใช้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ หนูทำให้เขาต้องเสียหน้าจริงๆเหรอ
คำพูดผู้ชายอย่างมันน่ะ หนูไม่ต้องเก็บไว้ในใจหรอก น้องสาวของพี่ ทั้งสวย ทำงานบ้านก็เก่ง หนูรีบไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ พี่จะพาหนูไปทานข้าวที่ร้านอาหารนะ ทานข้าวเสร็จ เรากลับไปหาพ่อแม่กัน
ค่ะ พี่อัง พี่อังคะ
อืม น้องสาวพี่เนี่ยสวยจริงๆเลย สวยตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยเปลี่ยน
ขอบคุณนะคะพี่อัง
ไป เราไปกันเถอะ
ค่ะ
อ้าว นี่พวกคุณจะไปไหน
อ๋อ พอดีฉันจะพามะนาวออกไปทานข้าวข้างนอก
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าเย็นเนี่ยเราจะไปทานข้าวกับเพื่อนเต๋า แล้วคุณจะไปไหน
เพื่อนเต่ามันเป็นเพื่อนของแก พวกเขา ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับน้องสาวฉันสักหน่อย แล้วก็ ทานข้าวเสร็จ ฉันจะพามะนาวกลับบ้านสักสองสามวัน เพราะมะนาวไม่ได้กลับบ้านไปหาพ่อแม่นานแล้ว ถ้าแกไม่มีอะไรแล้วอ่ะ พวกเราสองคนขอตัวไปก่อนนะ
เดี๋ยวพี่อัง มะนาวกับผมอ่ะก็แต่งงานกันแล้ว ผมจะสั่งอะไรเขาเขาก็ต้องทำ แล้วนี่พี่จะพาเขากลับบ้าน มันหมายความว่าไงครับ
ฉันรู้สึกว่า เรื่องบางเรื่องฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายให้แกฟังนะ เขาคือน้องสาวของฉัน น้องสาวแท้ๆอยู่ที่บ้าน เขาเป็นเจ้าหญิงของฉัน ใช่ เขาแต่งงานกับแกไปแล้ว แต่แกมองเขาเป็นแค่คนรับใช้คนหนึ่ง แล้วแกเป็นใคร
มะนาวถ้าคุณกล้าออกจากบ้านหลังนี้ไป คุณไม่ต้องกลับมาอีก
เมื่อกี้ที่ฉันพูดแกฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม ฉันจะบอกอะไรให้แกนะ ผู้ชายที่มันไม่เคารพและไม่ให้เกียรติภรรยาตัวเองอ่ะ เป็นได้แค่ผู้ชายกระจอก และที่สำคัญ เขาเป็นน้องสาวของฉัน ฉันมีสิทธิ์ว่าได้แต่แกไม่มีสิทธิ์ มะนาว ไป เรากลับบ้านเรากันเถอะ อย่าไปอยู่กับผู้ชายแบบนี้อีกเลย